สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิทราเพชรสูงเนิน เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่ เป็นคนจังหวัดพิษณุโลก จบการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ บรรจุครั้งแรกปี สองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วย้ายกลับมาที่จังหวัดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้ย้ายติดตามคู่สมรสมาที่จังหวัดนครราชสีมา มาช่วยราชการที่โรงเรียนเมืองนครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นจุดเริ่มต้น สิ่งดีๆที่มาอยู่โรงเรียนเมืองนครราชสีมา ทำให้ดิฉันรู้สึกภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งที่ได้มาอยู่โรงเรียนเมืองนครราชสีมา พบเพื่อนครูที่ดี ผู้บริหารที่ดี ทำให้ดิฉันได้รับสิ่งดีๆกลับมา ดิฉันได้อยู่โรงเรียนเมืองนครราชสีมา มีหน้าที่สอนเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่สอง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รู้สึกภูมิใจที่ทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้ มีพฤติกรรมที่ดี เป็นที่น่ารัก อ่านหนังสือเก่ง มีสัมมาคารวะ ถึงแม้จะสอนเด็กชั้นเล็กๆ แต่เขาก็มีสิ่งดีๆ ตอบแทนกลับมา ทำให้ดิฉันภูมิใจในสิ่งนี้ ถึงจนถึงวาระเกษียณอายุราชการ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ดิฉันประทับใจที่โรงเรียนเมืองนครราชสีมา ภูมิใจมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ